สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องตุ๊กสาวลาวຊຳເໜືອ Channel มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสได้เจอกับแม่พึ่งกับพ่อต๋องเนาะทุกคนเนาะที่มาแต่เมืองไทยโดยที่บ่ได้นัดกันเนาะทุกคน แต่ว่าน้องตุ๊กก็ได้พาเราไปเที่ยวเวียงไซมาแล้วก็ได้พาไปเที่ยวในเมืองนี่หลายๆสถานที่แต่แบบมื้อนี้สิพาทุกคนมาเฮ็ดข้าวกินสู่พ่อกับแม่กินเนาะทุกคนเนาะนี่คนเยอะมาก นี่เนาะอันนี้คือแม่พึ่ง
สบายดี
FC มาแต่เมืองไทยเนาะ <laughs> แล้วอันนี้ก็คือพ่อตอง <laughs> พ่อตองนี่ไปหลายสถานที่มาแล้วเด้นะพ่อเนาะ
สบายดี อืม
ไปไซสมบูรณ์แล้วก็โหดสุดคือมาหอซำเหนือขับรถเก่งมาก
ฮอดซำเหนือ ฮอดซำเหนือมาได้ยังไงก็ไม่รู้
<laughs> มาได้ยังไงเหมือน
ว่าประเทศไทยนี่อะไรเพิ่ม
ไม่พึ่ง
ทางเหนือ
ประเทศไทยแม่ฮ่องสอน
แม่ฮ่องสอนว่าโหดแล้วไม่ได้
1,864โค้ง
อันนี้ประมาณ5,000กว่าโค้งมั้งที่มาเนี่ยนับไม่ถูกไม่มีทางตรงเลยอ่ะไม่มีตรงเลย
ไม่มีตรงมีแต่โค้ง
เลาะเขาข้างนี้ก็หุเหวอีกข้างนี้ก็เขาโอ้ข้ามเขามาเป็นร้อยๆลูกอ่ะมาได้ยังไงก็ไม่รู้อ่ะโอ้
ส่วนจะหอดซำเหนือเด้อบ่แม่นง่ายเด้อเนาะมาแล้วคุ้ม้บ่
นะ โอ ไม่รู้มาได้ไงอ่ะมันคุ้มไม่คุ้มก็ไม่รู้
ไม่รู้มาได้ไง เดี๋ยวทางนี้กำลังเฮ็ดอันแกงนอเนาะนี่เนาะนี่มีหลานมาพร้อมสองสามคน
เออ
เพราะว่าเฮือนนี้หลานสาวเยอะ <laughs> แม่พึ่งเหนื่อยบ่มื้อนี้นะ
ฮะ
เหนื่อยบ่
เหนื่อยแต่ก็สนุก
เมื่อย
สนุก <laughs> พอไปเที่ยวมาตั้งแต่เวียงไซมาแล้วเนาะแม่เนาะไปเลาะเวียงไซคักอยู่เนาะ
เหนื่อยสนุก อ่าหนึ่งในล้านหนึ่งในล้าน
หนึ่งในล้าน
ขอเป็นหนึ่งในล้านที่ขึ้นมาซำเหนือ
สุดๆรู้ว่าเก่งมากที่เดินทางมาหอดซำเหนือเนาะเพราะปกติคนจะบ่กล้าขึ้นมา
สุดๆแมน
บ่กล้าขึ้นมาซำเหนือ เพราะว่าเส้นทางเด้
ผ่าน ผ่านซำทอง
ผ่านซำทองร้องแจ้ง
ยุทธการระเบิดอเมริกาทิ้งบอมเนี่ยบอมเนี่ยเขาเอาบอมมาทำรั้วบ้านประดับ บอมอเมริกาเนี่ยขยะสงครามโอ้ยมาได้ยังไงไม่รู้
<laughs>
บุกป่าฝ่าเขามา
อืม
คืนผู้ลงหวย
เออ
ส่วนจะถึงซำเหนือ
เก่งเก่งไรเก่งไร
ครั้งหนึ่งในชีวิต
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 มาเท่านี้แล้วเรามาอีกเด้อสิ <laughs> มาเท่าที่สองนี่ลึงทางแล้วเนาะวันนี้
แล่นจนป้ายเสียมันป้ายหาย
เที่ยวจนป้ายหลุด
ป้ายรถหายเสียไปเลย เดี๋ยวให้ดู
เดี๋ยวให้ดูป้ายหลุด
แขวงชัยสมบูรณ์
อ๋อแข่งใจชมบูรณ์
งามมากแขวงชัยสมบูรณ์เนี่ย
คุ้มเยอะ
คุ้มเยอะ
โอ้โห เหมือนกับอเมริกาทิ้งระเบิดอะ เนี่ยรถแล่นอันนี้ไม่ใช่อันนี้มันทางดีเดี๋ยวดู
ทางนี้
ต้องไอ้นี่อยู่กับแม่เขาแม่เขาไม่ได้ คอมเมนต์มาตรงนี้
โหเทมาทางอันจำทองหลองแจกออกตัดออกกันมา
ไปมักแนวโหดๆต้องมาทางนี้เนาะ
ซื้อ ถ้าผู้เดียวแบบมัก adventure ขี่รถจักรมาซำเหนือ
มัก adventure รถ four wheel รถ ไอ
อัตปูมาแกะไหม
ยาน
โฟวิวมอเตอร์ไซค์ขี่รถ
มอไซค์ก็ได้อยู่มาได้อยู่แต่
650 กิโล
อย่ามาคนเดียวมาได้หลายคน
น้องฟ้าน น้องโบ
เยอะจังเลย
เนี่ยห้องที่
เจ้าอยู่ห้องนั่งเรียกวัดเลย
แห่งแต่
ไปขึ้นไปถ่ายวิวนะที่ธง
อย่างนี้คือกัน
ฝรั่งมันก็ชอบไป ก็ไปเจอฝรั่ง ห้องเขาอยู่เนี่ย
เนี่ยทุกคนเฮาสิเฮ็ดแกง
ไม่มีสัญญาณแต่ได้ดูเผ่านะ
เฮ็ดต้มไก่เซอผัก
เป็นเผ่า
ใส่ดอกไม้ที่เอามาแต่ทำเด้อดีเด้อ
อาเวน อยู่เทกอง
นี่แล้วก็มีเสริมพร้อมมีสมุนไพรต้มไก่เซอสมุนไพร
อยู่แขวงเทกอง เข้ายากเนี่ยหมู่บ้านเขาอยู่เนี่ย
ให้คุณแม่พึ่ง แล้วก็พ่อตองกินเนาะ
หมู่บ้านลึกลับ
อร่อยอร่อยแซ่บ
บ้านเขาเนี่ย
เออยายาไปเอา
แต่ถ้ามีน้ำรินมาก็จะไป
อดทนนิดนึง
ใช้อยู่ที่เดียวกัน ล้างหน้าล้างตา
นี่เบิ้งอยู่นี่เบิ้งอยู่นี่หม้อนี่นะ
น้ำอยู่บ้านอยู่ก็มีน้ำลิ้นน้ำลิ้น
แป๊บนึงแป๊บนึง
เขาเรียกหมู่บ้านลึกลับ เนี่ยบ้านเขาเนี่ย อันนี้ไปเรียนอะไรมาเนี่ยไปเรียนที่เวียดนามมา
นี่เนาะ
นี่ยังอยู่
แล้วมาทำคลิป
อันนี้เราจะพอเลย
ไม่ใช่ไม่รู้เรียนอะไรมา
ต้มไก่เซอผักเสริมแล้วก็มีดอกไม้แดงเนาะที่เป็นดอกไม้แดงที่อยู่แถวถ้ำเป็น ที่เพิ่นเฮ็ดสัญลักษณ์เลือดนักรบเนาะทุกคน
อยู่บ้านนี่ อยู่เมืองชำเหนืออยู่ตัวเมืองแท้ๆ
น่าอร่อย
บ้านอยู่นี่แหละเป็นน้ำลิ้น
อืม
จะเอามาจากแต่พูด
เดี๋ยวนี้แม่พุดกำลังเฮ็ดอ่องปู
มงมาที่เมือง สามเมือง
นี่
อ๋อ
อันนี้เป็นปูนาที่ซื้ออยู่ตลาด
บ้านนับถือผีเนี่ยก็จะมีเขาเรียกอะไรนะศาลากวน
พาไปอันนั้น ไม่ได้ล้างบ่
เป็นศูนย์รวมของการทำเกี่ยวกับพิธีกรรมอะไรก็เนี่ย
สับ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 เนาะเนี่ย สับแล้วก็เอาเครื่องใส่
บ้านเขาเนี่ย
ฮัลโหล
ยัดลงอ่องปูแล้วก็ทอด
ไฟฟ้าไม่มี
นี่หนู
เป็นอาหารพื้นบ้าน
ถ่ายไปดิ
ทำไม
เฮ็ดอัวปูเฮอแม่พึ่งลองซีมึงเนาะสูตรไทยชำเหนือ อาหารพื้นบ้าน
ตัวนี้มันฟักมาแล้ว
แม่พึ่งอยู่อันอยู่ไทยก็เฮ็ดแบบนี้หวะ
ฮะ
อยู่ไทยก็เฮ็ดอัวแบบนี้บ่
มีเห็ดคือกันแต่ก็ส่วนมากเขาจะไปนึ่ง
เอออยู่นี่ทอด
เออ
เอาเนื้อปูมาสับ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 เนาะ เสื้อหอมเสื้อน่ะ
แต่ส่วนมากไอ้ข้าแต่นักกระเจ้าจะเอาไปอุนะตามบีบเอาน้ำมัน
เออ
แล้วก็ไปอุใส่ไข่อ่ะ
ใส่ไข่ใส่หน่อไม้ส้มเนาะ
นั่นแหละ นั่นแหละ
มันก็แซ่บเลย
เอาไปอุ
มื้อเฮ็ดแจ่วกินมื้อน่ะ
เห็ดเจียวปิ้งสลัดกับมาตำ
อืม
เอาจี้มะเผ็ด ใส่
ตำไปแห้ง
แม่นตำแบบแห้ง
แซ่บ
เลาะแม่น้ำโขงมาพอมีภู
นี่ทุกคนมีแกงนอพร้อมแล้วก็
ถ้า
มีอ้อหลาม
อายก็
หลามบอน
เครียดเมื่อไหร่ก็
มันมีเล็บมือ
รออีกนิดนึง
ฮักอีกคนหนึ่ง
ไปน้ำส้มจากที่น้ำ
ลูกฮักที่เขา
นี่อ๋อเริ่มจะเป็นละเดือนทุกคนเริ่มเอาปูมาทอด
บอกว่าเขามาแล้วก็ถูกชะตากัน แล้วอยู่โรงแรมเนี่ยโรงแรมตรงเนี้ยตรงหน่วยแก้วนะ
ทอด
โรงแรมตรงหน่วยแก้วนะ
น่าอร่อย
มาเป็นอาหารนอนเรียน
น่าแซ่บ
คือฟันเรียน
แล้วก็พ่อแม่เป็นพี่น้องกัน
ปัญญาไอ้ปีนอน
นั่นน่ะ
นอกลูกหัก
แล้วก็เขาก็ติดต่อกันมาตลอด
มือจริงว่า จริงนี่แหละ
อะไร แล้วก็มี
ไปแล้วจะยินดียิน
ว้าวสีสวยแล้วเนาะทุกคนใกล้จะได้กินแล้วเด้อใกล้จะได้กินแล้วเด้อ
ส่วนมากพวกนี้จะขับรถจักร ขับรถจักร
เดี๋ยวนี้กี่โมงแล้ว
ไปเป็นมันจีนเนาะ
ไอ้ ผู้ไทยดำอ่ะ
ครับพอ
อ้าวไปไหนเขาก็มีญาติมันนั่นแหละ
อันนี้เอาไปทางนั้น
มา
กิน
เนี่ย
เดินข้างนะ
เขา
นี่
มานั่งข้างนี้ได้ก็ได้
นี่ มันห้อน โอ้ยนุ่มแซ่บ
นั่งข้างอ่ะนะ
ว่านี่
เอาติจกจกเต็ม
ครับบ่ะ
อย่าง
อ่ะพอจาน
จะบอกว่า
เจ้า
อ่ะ มาเด้อกินข้าวเด้อ กินข้าวแรงอยู่เฮือนน้องตุ๊กเนาะมื้อนี้ก็บ่เว้นเด้อกินมีอั่วปูแล้วก็แกงหน่อไม้
เมียนเดือดได้จังไหนเต็มมือเลย
หัวปู ปู
กับข้าวเต็มเลย
เฮ้ย
กับข้าวซำเหนือ
กับข้าวซำเหนืออาหารท้องถิ่น
เออ
มีต้มไก่ใส่สมุนไพร
อ่า
และแกงหน่อไม้แบบสไตล์แบบซำเหนือบ่ใส่ยานางบ่ใส่ข้าวเบื่อ ใส่แต่เกลือแป้งนัว
เอ้ยเอ็ม
กับปลาแดกหน่อยนึง
มีว่าหนังเหรอ
มีเดี๋ยวยับเอา
น้ำมาห้องเบียร์กันเลย
เออ มา
อันนี้มา
มาแม่ล่ะ
แม่เลยจ้ะ
ยังมาหมดไหม
ถ้าแม่ นี่ ครอบครัวสุขสันต์มีแต่สาวเยอะๆ
เค็มเกลือ
แม่งอยู่
อันเด้อ
กระปู
เป็นอันเด้อแซ่บบ่พอ เค็มหน่อยนึง
แซ่บแซ่บบอกเค็ม
บอกไปเถอะ บอกเคยกิน
กำลังดีเลย
กำลังแซ่บเนาะกับข้าวเนาะ
นัวอยู่
แซ่บ
อืม
พ่อเหรอบัว
เออ แกงหน่อไม้
เขาก็อ่อนดีจังเนาะ
เอาข้าวมาเสื้อตึมแม่
เอาซื้อมา สักมันผิด
เอามาแม่แม่
เออ
จกข้าวเสื้อตึมแต่ละพาน่ะแต่ละพาจกซื้อหน่อยนึงหน่อยนึง
แซ่บแซ่บ
อันนี้ไปทางอีก
กระปูไทย
เสื้อนี่หน่อยนึง
ตัวใหญ่เนาะ
เขาเลี้ยง
ตัวเล็กเขาเลี้ยง
เอาเอง
เขาเลี้ยง
เอาเสื้ออันทางนั้นได้ไหม
เพราะว่า นาไม่มี เออ จะตายน้อย
ตลกเก่งเนาะ
หนาวไหมหนาวไหม
จื้อทางอยู่เลย
นอนไหนอะนอนไหนอะ
ไม่พึ่ง ทุกคนเดี๋ยวนี้ค่ะกะกินข้าวกินน้ำมันเดินแล้วแล้วก็แม่พึ่งกับพ่อตองแล้วก็ไปพักผ่อนเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นเจอกันไป ทำ ไปกินปลาอยู่แคมป์ทุ่งนาของบ้านน้องตุ๊กนั่นเองเนาะทุกคน <laughs> มื้อนี้อาจจะเห็นแบบหน้าตาแบบนี้ด้วยทุกคนมื้ออื่นเพราะว่ามื้อนี้ออกไปแต่เช้าเลยเพราะว่าน้องตุ๊กเฮ็ดเครื่องขาย คือเฮ็ดขนมขายเฮ็ดขนมขายเนาะเฮ็ดขนมขายนี่ ตอนตื่นแต่ตอน4 โมงเฮ็ดขนมขายแล้วก็ให้แม่ไปส่งถ้ามีแบบจิบ่เฮ็ดแล้วบังเอิญมีคนส่งลูกค้าส่งก็ลูกค้าสั่ง <laughs> ลูกค้าส่งลูกค้าสั่งแล้วก็เฮ็ดเนาะเฮ็ดเพื่อแบบบ่ให้เสียลูกค้าหั้นนะก็เลยเฮ็ดขายเฮ็ดขายแล้วก็ให้แม่ไปขายแล้วน้องตุ๊กก็พาพ่อตองกับแม่พึ่งไปเที่ยวเนาะทุกคนเนาะ FC มาแต่พังไทยน้องตุ๊กก็บ่คิดบ่ฝันว่าเพิ่นสิมาฮอดซำเหนือเนาะเพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้นัดเลยแล้วก็เพิ่นมาฮอดซำเหนือแล้วว่าเพิ่นว่าเพิ่นมาอยู่ เพิ่นมาฮอดซำเหนือแล้วเพิ่นโทรหาแชทหาน้องตุ๊กติดต่อหาน้องตุ๊กน้องตุ๊กก็ไปหาเพิ่นไปหาเพิ่นแล้วก็พาเพิ่นไปเที่ยวพาเพิ่นมากินข้าวเนาะทุกคน คือส่วนคลิปนี้น้องตุ๊กกะฝากทุกคนไปกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย